ครัวคุณต๋อย
บึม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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณครับ
พบกันเป็นประจำแบบนี้นะครับมาเติมเต็มทั้งอาหารและก็ทั้งความสุขรอยยิ้มและก็หัวสมอง
เติมเต็มพลังงานให้หัวใจคุณด้วยนะครับพยายามคิดในมุมมองที่ว่าทำยังไงชีวิตจะมีความสุขพวกผมว่ามีความสุข
คิดบวก
คิดบวกเลยครับมาทำงานแล้วเรามีความรู้สึกเอ้ยเราเหมือนมาพักผ่อน
คิดบวก
แล้วก็แนะนำอีกอย่างนะครับเลิกกินอาหารซ้ำๆอันนี้ผมว่าน่าจะดีเพราะบางคนกินขอโทษนะผัดกะเพราผัดกะเพราผัดกะเพราเกือบทุกวันเปลี่ยนบ้างอาหารเรามีหลากหลายได้
อย่าไปกินแต่ว่าข้าวผัดกะเพราให้กินกะเพราผัดข้าวบ้าง
อันนี้คิดบวกอันนี้คิดบวกคิดบวก
บางคนไม่เปลี่ยนเลย
คนก็กินจากกะเพราราดข้าวแล้วก็บอกเฮ้ยเอาข้าวราดกะเพราบ้างสิ
โง่โง่ โง่มาก
ไม่ใช่ครับผมเขาเหรอ
คุณนั่นแหละ
สวัสดีครับครัวคุณต๋อย
สวัสดีครับ
และขอสวัสดีชาวไลน์ แห่งประเทศไทยทุกท่าน
นี่เราต้องเป็นนายกสมาคมไลน์
ผมใช่แน่นอนครับผมในฐานะนายกสมาคมไลน์แห่งประเทศไทย
ขอแสดงความยินดีที่จะแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบว่าผมขอประกาศเกียรติคุณแด่เพื่อนไลน์ทุกท่าน
โอ้โห
ประกาศเกียรติคุณแห่งไลน์ ขอประกาศเกียรติคุณให้ทุกท่าน เพื่อแสดงว่าท่านได้ผ่านการเล่นไลน์ เล่นได้เล่นดี เล่นได้ทุกเวลา วัยรุ่นก็แชทกันในห้องเรียน คนแก่ตื่นเช้ามาก็ส่งรูปดอกไม้หากัน
เยอะมาก
เยอะมากแน่นเอียดเลย
ไม่มีรูปพระไปกระดอกไม้รวมกัน
ตามสีของวันด้วยนะ วัน
จันทร์
สีเหลือง
วันจันทร์การงานรุ่งโรจน์
วันพฤหัสสีส้มมาเลย
ไม่ว่าจะเข้าห้องน้ำกินข้าว เล่นก่อนนอนเล่นในเวลาเรียนหรือทำงานอกหักหรือสมหวังทุกคนต่างก็ต้องเล่นไลน์ ทางทีมงานไลน์แห่งประเทศไทยจึงขอประกาศเพื่อเป็นการยืนยันและ ถือเป็นเกียรติ เป็นศักดิ์ศรีแก่ตัวท่านและวงตระกูลของท่านเอง
ครับ
ขอให้ท่านรักษาความทนทานในการเล่นไลน์อย่างนี้ <laughs> สืบไป
โอ้ ควรจะห้ามปราม
จริงๆเลย
ไม่ห้ามเลย
จริงๆนะวันจันทร์ก็มาสีเหลืองดอกไม้บ้างอะไรบ้างนะครับก็แบบอย่างเงี้ยก็พูดถึงจริงๆนะถ้าเราคิดบวกนะเวลาดูเขาก็อย่าไปรำคาญดูเขาแล้วก็ไม่เขาจะคิดถึงเราหรือเปล่าผมไม่รู้จริงนะเขาอาจจะแบบความเคยมือความเคยมือแต่ที่สำคัญที่สุดมันความปรารถนาดี ประดับไว้กันแล้วกันนะฮะแล้วเขาอยากไปจังหวัดระนองถ้าไประนองแล้วไม่ไปร้านนี้ถือว่าผิด
ร้านแม่หมีข้าวแกงขนมจีนจังหวัดระนอง ตั้งต้นที่สถานีขนส่งจังหวัดระนอง ที่อยู่ด้านซ้ายมือ จากนั้นให้ขับตรงไปจนถึง3แยก แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปประมาณ 20 เมตร จากนั้นเลี้ยวขวาอีกครั้ง พอสังเกตเห็นซอยจัดสรร 11 และป้ายร้านแม่หมี ก็ให้เลี้ยวซ้ายเข้าไปจะเห็นร้านอยู่ด้านซ้ายมือ มาจังหวัดระนองไม่กินขนมจีนผสม 3 น้ำที่ร้านแม่หมีข้าวแกงขนมจีนถือว่าผิด ร้านนี้เปิดมาแล้วเกือบ 30 ปี รุ่นแรกแม่หมี รุ่น 2 แม่นี ซึ่งกำลังจะส่งต่อรุ่นที่ 3 ลูกๆมารับช่วงต่อ โดยยังคงรสชาติพื้นบ้านดั้งเดิมจนถึงปัจจุบัน แม่นีผู้สืบทอดในรุ่นที่ 2 บอกว่า แม่หมีสอนทำแต่ของอร่อย ที่ไม่อร่อยไม่เคยสอน ที่ร้านนะครับมีข้าวแกงให้เลือกกว่า 20 ชนิดต่อวัน ทั้งแกงคั่ว แกงป่า ผัดเผ็ด แต่ถ้ามาร้านนี้ไม่กินขนมจีนผสม 3 น้ำถือว่าผิด เคล็ดลับ ต้องกิน 3 น้ำผสมกันทั้งน้ำพริก น้ำยาและแกงไตปลา เพราะทีเด็ดอยู่ที่การตักผสมให้กลมกล่อม ลองและจะติดใจ ต้องกินคู่กับพืชผักท้องถิ่นนานาชนิด ทั้งใบมันปู กาหยู ใบเหลียง แกล้มด้วยไข่ต้ม หมูทอดและปลาท่องโก รับรองว่าได้รสชาติพื้นบ้านแท้ๆ อร่อยสุดๆ ขนมจีนผสม 3 น้ำ จานละ 30 บาท ร้านแม่หมีข้าวแกงขนมจีนจังหวัดระนอง เปิด 6 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมง รสจัดแต่กลมกล่อมจากระนองมาอยู่ในรายการเลยครับ
มานี่เลยนะฮะ
เอาแล้ว
นี่เลยฮะและที่อย่างที่เรียนที่ทราบหลายทีแล้วนะครับ เวลามานี่ของมันมาเองไม่ได้นะครับมี
ฮะ
เดี๋ยวตักให้
ความกรุณามากอุตส่าห์มาจากระนองกันทั้งครอบครัวมาอยู่ที่นี่แล้วครับ
ขอบคุณนะครับแม่
นี่
ขอบคุณมากๆครับ
ครับ
คนที่อยู่ทาง
คนไหนคุณนี
ซ้ายมือสุดเลยนะครับแม่นีแม่
ไหนคุณนี
ที่มี
นี
แม่นี
สร้อยทองนะครับสร้อยทอง
แม่นีที่ใส่สร้อยทองที่เหลือน่ะไม่มีสร้อยจะใส่นะครับ
ไม่มีสร้อยนะครับ
นะฮะเนี่ยผมมาเห็นแล้วสงสารจริง
นี่หนึ่ง
ๆ เลย
เดี๋ยวตักให้ครับผมเดี๋ยวตักให้นะฮะ
นะครับ
เขาต้องผสมพร้อมๆกันเลยเหรอครับ
คือที่ผมบอกว่ามันแน่มากคืออะไรคนเราจะกล้าทำน้ำยาน้ำพริก
อันนี้หนึ่ง ปั๊บ
แล้วก็แกงไตปลาแล้วใส่ทีเดียวกันเนี่ยนะที
อ่า อืม อืม
อ่า
เดียวกันเลยเนี่ยนะ
ใช่ครับ
ใส่พร้อมกันเนี่ยนะ
ใช่ครับสาม
อืม
เอาละไม่บ้าวันนี้จะไปบ้าวันไหนเอาลองดู
นะครับ
ผมทำให้คุณ
คุณณวัฒน์
ผมลองผมจะลองผมจะลอง
ลองนะ
คุณณวัฒน์
ผมจะลองไม่ผมจะลองผมจะทำจัดให้คุณ
ผมจะลอง เอาละผมเสร็จละโอเค
โอ้โหมันทำไมมันฉูดฉาดจังเลยฮะ
ผมลอง ผมไม่รู้อ่ะเขาบอกอย่างนั้นเขาบอกว่าไม่กินไม่ได้อ่ะ
เขาบอกให้ใส่แบบไข่ต้ม
อ้าว
อืม
หมูทอดปลาท่องโกอีก
ใส่มา
อืมใส่อะไรก็ใส่ไป
ผมไม่รู้ผมเอานี่ก่อน
อืม
ท่านผู้ชมฮะลองดู
ผมเอาแต่น้ำยาอย่างเดียวนะ
ไม่ได้ไปคุณต้องตาม
ไม่ได้ต้องตาม
ไม่ได้ไม่ได้
สูตร
แบบ
ต้องตามสูตรเขา
เดี๋ยวเจนีแก
เอ้ยนิดเดียวนี่นิดเดียวนี่นิดเดียว
ว่าเอา อันนิดเดียวไปแล้วนิดเดียวไปแล้วอ่ะเอาน้ำเอาเนื้อให้คุณ
นิดเดียวไปแล้วอย่างเงี้ย
ท่านผู้ชมครับถ้าผมเป็นอะไรไปอ่ะ
ฮะ
ให้ไปหาแม่นี
อืม
ที่จังหวัด
ระนอง
ระนองอืม
ระนอง แล้วบอกแม่นีว่าเธอฆ่า
อืม
ไตภพ
ไตรภพ
อืม
แต่อร่อยจริง อร่อยจริง
มันต้องรวมกันเลยเหรอครับ
เฮ้ยแต่อร่อยจริง
เอาจริงเหรอ
ทำไมเดี๋ยวพูดเล่นทำไมเรา
มันรวมกันไปหมดเลยนะ
ตลกมาก นี่คุณกินหมูนี่เข้าไปด้วยนะหมูสามชั้นน่ะ อร่อยมากๆเลยคุณต้องกินหมูสามชั้น
ไตปลาไตปลา
มาแต่ก็โกยเนื้อให้แล้วไง
มันมีน้ำอยู่ในเนื้อไง
ก็กินได้ไข่แก้มไปดิ
อร่อยอร่อย
อร่อยจริงอ่ะ
อร่อยอร่อย
ไอ้นี่หวาน
สามน้ำ
เดี๋ยวก่อน
สามน้ำมันปนๆอร่อยดี
อันนี้หวาน
แปลกมากฮะท่านผู้ชมแต่มันอร่อยจริงๆไม่ได้โกหกไม่ได้ว่าเขามาในรายการแล้วก็เลยมาพูดอย่างนี้ แต่ว่าสงสัยอย่างเดียวก็อยากจะถามเขาไปว่า ถ้ามันอร่อยขนาดนี้ทำไมไม่ทำผสมรวมกันแล้วขายไปเลยล่ะ
มันรวมกันข้างนอกดีกว่าถ้ารวมกันในหม้อเดียวกันมันจะแย่
อ๋อเหรอเพราะเป็นอะไรที่แตกต่างและอร่อยมาก แต่บอกอย่างนึงนะ
แกง
ไตปลา
อร่อย
สุดติ่งกระดิ่งแมว
คุณแกง
ไตปลาเขาอย่างนี้ เอากลับบ้านไหมเอากลับบ้านไหม แมวครับ ชิงไว้นี้นะ ชิงไว้
ไม่ใช่แม่เขาไม่เอากลับแต่เชื่อคนแถวนี้มีเอากลับ
อร่อยมาก บอกท่านผู้ชมนิดนึงนะร้านนี้เปิดตอน6 โมงเช้านะครับปิดตอนบ่ายโมงเท่านั้นเองนะรสจัดมากแต่ว่ากลมกล่อม เป็นอะไรที่บอกได้อย่างนั้นจริงๆเลยแล้วไอ้ที่สำคัญที่สุดคือหยุดทุกวันที่1และที่2ของเดือนนะครับ
ง่ายๆครับหยุดเพราะ
หวยออก
ว่าวัน
หวยออกครับหวยออกหวยออกคืออย่างเงี้ยบอกตรงๆเลยตอนสมัยแม่หมีอยู่แม่หมีเล่นน่ะถูกทุกงวด ตั้งแต่สมัยแม่นีมาอยู่เนี่ยไม่ค่อยถูก
ถูกเหมือนกัน
ไม่ถูกครับไม่ถูก
กิน
เพราะว่าเพราะนั้นเล่นพอไม่ค่อยถูกปุ๊บแม่นีแกเศร้าใจ
อ๋อ
แกเลยปิดร้านนะฮะโอเคครับ เราพักตรงนี้สักครู่เพราะสิ่งน่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ สามเกลอครับ ขนมชนิดนี้ตั้งแต่โบราณโบราณเขาก็ทำเฉพาะในพิธีที่เป็นมงคล
อร่อยจริง
ละเลียดความสุขของรสชาติและกลิ่นของมัน
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมอร่อยมาก ครัวคุณต๋อย เราจะทำรายการทีไรท่านผู้ชมก็จะได้เห็นรายการกันในรายการเฉยๆก่อนทำรายการเบื่อจริงผมเบื่อคนพวกนี้ผมเบื่อสุดๆผมไม่ได้บอกนะไม่อุ้ยแต่แล้ว <laughs> ตลอดเวลาเลยท่านผู้ชมเชื่อไหมโกะเนี่ยชอบไปจับคุณณวัฒน์ แล้วคุณณวัฒน์ก็แป๊กแปกโกะจับแล้วทำตาพริมพริมเฮ้ยชอบ เฮ้ยไม่ชอบไม่ชอบเลยแต่ว่ายังไงก็ตามท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกัน
ตรงนี้
ชี้ตรงนี้ตรงนี้ไม่ตรงนี้
ตรงนี้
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 นี่แหละ
นี่แหละ
ท่านเข้าได้เลยแล้วเดี๋ยวนี้พอจบรายการจากในทีวีปั๊บเรียบร้อยเนี่ยดูสดได้เลยทันที
ตรงนี้นะ
ไม่ใช่ดูสดเด็ดูตรงนี้ได้เลยไม่ใช่
ออกอากาศเสร็จก็ตรงนี้ได้เลย
ดูได้เลย
ตรงนี้
อย่างนี้ล่ะเขาเรียกว่า subscriber ตัวจริง อันนี้ไม่ดีครับไม่ดี
ตรงนี้กดตรงนี้
แต่อันนี้ไม่ดี
ทำไมครับ
เล่นรายการวุ่นวายที่สุดเวลาโอ๊ย ชอบอย่างเงี้ยแล้วจับผมอุ้ยจับคุณณวัฒน์ ผมก็ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรนะเนี่ยดูเดี๋ยวแล้วก็แกล้งกันทั้งวัน
ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้ขึ้นมาหน่อยตรงนี้
ตรงนี้